สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับปุ้ยอีกแล้ว ปุ้ยอยู่กับน้องน้ำเงินคันนางามคันนี้นะคะสำหรับคันนี้เป็น NT 554 54 แรงม้า เห็นเขาหล่อๆแบบนี้เขาเป็นรถมือสองนะคะ แล้วที่สำคัญคันนี้มีเจ้าของแล้ว ปุ้ยจะจัดส่งให้ลูกค้า วันที่ 19 นี้นะคะ ที่จังหวัดลำปางสำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากจะได้ รถไถสวยๆหล่อๆแบบนี้ไว้ใช้งานติดต่อสอบถามปุ้ยเข้ามาได้เลยนะคะไปเดี๋ยวไปส่งรถคันนี้ให้ลูกค้ากัน สำหรับการเดินทางครั้งนี้นะคะ ปุ้ยออกเดินทางตั้งแต่ 6 โมงเช้านะคะ เดินทางมุ่งหน้าสู่อำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางนะคะ เพื่อส่งรถให้พี่สมชายนั่นเอง โดยพี่สมชายได้เข้าไปดูรถนะคะ ได้ไปทดลองขับตัวจริง ๆ ที่อิเซกิกำแพงเพชรนะคะ เลือกแล้วทดลองแล้วถูกใจคันนี้นะคะ ก็เลยรับรถ NT 554 คันนี้มาใช้งานที่บ้านสำหรับคันนี้เป็นรถมือสองนะคะ ปุ้ยตรวจเช็คให้พร้อมใช้งานเลย ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงที่บ้านพี่สมชายแล้วนะคะ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราเอารถลงกัน แล้วสำหรับคันนี้นะคะ พี่สมชายได้สั่งซื้อตัวรถมาพร้อมใบดันดินนาแล้วก็ผานพวนเป็นผาน6ใบ24 จากค่ายอิเซกิเลยนะคะ เป็นของมือสองเช่นกัน แต่เราก็ตรวจเช็คซ่อมบำรุงให้เรียบร้อย ทุกอย่างพร้อมใช้งานหมดเลยค่ะ เดี๋ยวระหว่างนี้นะคะ ปุ้ยให้พี่ชิดขับรถลงมานะคะสำหรับคันนี้ปุ้ยเปลี่ยนยางหน้าใหม่ให้ทั้งสองเส้นเลยนะคะ แล้วก็จะได้ใช้งานกันแบบยาวๆไปเลยนะคะ สำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ ที่อยากได้รถไถอิเซกิมือสองไว้ใช้งาน สภาพสวยๆ พร้อมใช้งานแบบนี้นะคะ ติดต่อสอบถามปุ้ยเข้ามาได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรด้านล่างนี้นะ สามารถ add ไลน์ได้ด้วยนะคะ ตอนนี้ปุ้ยมี NT 554 หรือ 54 แรงม้า แบบนี้ให้เลือกหลายคันเลยนะคะ ติดต่อสอบถามปุ้ยเข้ามาได้เลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ปุ้ยจัดส่งฟรี 400 กิโลทั่วประเทศนะคะ โทรติดต่อสอบถามเข้ามาก่อนได้เลย ไม่ซื้อไม่ว่าโทรมาคุยเล่นกับปุ้ยก็ได้นะคะ ติดต่อสอบถาม ติดต่อรายละเอียดต่างๆ หรือติดต่อซื้ออะไหล่สามารถทักหาปุ้ยได้เลยค่ะ สำหรับตอนนี้รถก็ลงจอดที่บ้านพี่สมชายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวระหว่างนี้ปุ้ยให้พี่สมชายตรวจเช็ครถให้เรียบร้อยอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ยังให้ปอผม ขอโทษเลยเหรอ เท่าแกกันนี่แหละ ห้อยเขาคนน่ะ
อะไรจะแบบมีเงินค่ะใช่
ห้อยคอคน
มาอะไรนักร้องเป็นสตังค์
ใช
เหรียญ่
ใช่ค่ะ
ใบสีแดงสีม่วงนั่นน่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อะไรเป็น นี่กะ นี่กะเนาะ
เดี๋ยวระหว่างนี้นะคะปุ้ยให้พี่สมชายได้บอกกล่าวแม่ย่านางสักเล็กน้อยนะคะเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวนะคะขับขี่ปลอดภัยทำมาค้าขึ้นนะคะ
นี่กะ นี่เนาะ เดี๋ยวคนนี้กัน
ครับ
ปกติมาถามวันนี้เป็น ปวดหัวจะคน ปวดหัวนิดๆ คิดว่า10 โมงให้ลองไปปะอีมาแต่ประเดี๋ยว เกียกอะ นี่ เอา <laughs> อะไรสลงเงี้ย
อะไรตัวนี้มาให้พี่กรองอากาศมาให้พี่ส่งปุ้ยมีบริการจัดส่ง อยากให้ทีมช่างเรามาบริการก็ได้เลยโทรแจ้งปุ้ยได้อย่างเดียว ค่ะเดี๋ยวปุ้ยให้ช่างวิ่งเข้ามาให้หรือเอาไปใช้งานแล้วสงสัยการใช้งานตรงไหนก็โทรหาปุ้ยได้ปุ้ยมีให้คุยกับช่างปรึกษาได้ตลอดค่ะ ไปพี่ชิด
เดี๋ยวพี่ขึ้นรถเลยครับเดี๋ยวผมแนะนำการใช้งานให้
เดี๋ยวหลังจากนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะมีการแนะนำวิธีการใช้งานวิธีการขับวิธีการบำรุงรักษาสำหรับรถไถนะคะเพื่อที่จะได้เอาไปใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพนะคะไม่ติดขัดปัญหาใดๆ
ก่อนสตาร์ทนะครับขอให้เกียร์คันเร่งนะครับเดินหน้าถอยหลัง ว่าง
ว่าง
ครับอยู่ในตำแหน่งที่ว่างนะครับกับ
เยอะ
ตำแหน่งของเกียร์ PTO นะครับให้ว่าง
ตัวนี้ก็ว่าง
ครับอยู่กึ่งกลางเนี่ยคือว่างถ้าเอ็นข้างหลัง คือมันถ่ายอยู่750ไม่ว่างนะครับจะสตาร์ทไม่ติด หรือจะเอ็นมาข้างหน้ามา540ก็ไม่ว่างนะขอให้อยู่กึ่งกลางขอให้ว่างนะครับ
อ๋อ
ว่างมันจะอาการเป็นแบบนี้
อ๋อ
ครับอาการจะเป็นแบบนี้ อย่างนี้เลยนะครับแต่ถ้า
ถ้าว่าง
ว่าง ว่างได้ครับ หรือไม่ว่างก็ได้
ระหว่างก็ได้จ้ะ
ครับ
อ๋อ
ตัวนี้กระต่ายกระเต่า ตัวนี้เกียร์กระต่าย อันนี้คือว่างนะครับ ไปทางเต็มไปด้วยพวกดอกหญ้าแมลง
หัก งามเหมือน
อ๋อที่มันยัดเข้าไปน่ะ
ใช่
น่ารักจะตาย
ตรงนี้จะเต็ม แล้วพี่ก็เปิดฝากระโปรง
อันนี้แฟนนะที่มา
ไม่ใช่แฟนค่ะ เป็นพี่ที่ทำงานค่ะ
ออกนะครับกับตะแกรงหน้าหม้อน้ำตัวนี้
อืม น่ารักทั้งคู่เรามาด้วยกันน่ะ
ตัวนี้ ตะแกรงตัวนี้
อืม
ครับได้
ที่เยอะเอามาใช้
ปั๊มให้มันเอาลูกศรตัวนี้มาไว้ตรงด้านท้ายนะครับ แล้วก็ปั๊มติ๊กตัวนี้จะช่วยทำงานให้นะครับ กรณี
สำหรับพี่ๆท่านใดที่สงสัยว่าซื้อรถไถอิเซกิมือสองเราจะหาซื้ออะไหล่ได้ที่ไหนนะคะ ปุยบอกตรงนี้เลยนะคะ สามารถสั่งซื้ออะไหล่อิเซกิได้ทุกชิ้นเลยที่ปุ้ยนะคะ สามารถติดต่อสอบถามเบอร์นี้ได้เลยนะคะ หรือ add ไลน์เบอร์นี้ได้สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเช็คราคา หรือว่าไอตัวนี้มีไหมก็สอบถามปุ้ยเข้ามาได้เลยนะคะ ปุ้ยมีบริการจัดส่งให้ค่ะ
เรียก
หลังจากที่เราแนะนำวิธีการใช้งานให้กับพี่สมชายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เห็ดอะไร เห็ดเปาะเห็ดเปาะเนาะ
ระหว่างนี้เราจะให้พี่สมชายเซ็นเอกสารของเรา เนื่องจากว่ารถไถมือสองของเราทุกคันนะคะ
มันอร่อยดีนะ
จะมีเล่มทะเบียนป้ายทะเบียนให้ลูกค้าทุกคนเลยนะคะ ไม่ต้องกังวลไปนะคะ ทางเรามีให้นะคะ นอกจากซื้อรถแล้ววันนี้ก็ยังเลี้ยงข้าวเที่ยงปุ้ยอีกต้องขอบพระคุณพี่สมชายกับพี่น้ำฝนมากๆเลยนะคะสำหรับเมนูวันนี้นะคะ ก็จะมีลาบเนื้อต้มแซ่บเนื้อแล้วก็หน่อไม้นะคะ
แก้วบอก
ตอนนี้ปุ้ยก็จะส่งรถให้พี่สมชายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งนี้ปุ้ยต้องขอขอบคุณพี่สมชายมากๆเลยที่ไว้ใจซื้อรถไถมือสองกับปุ้ยนะคะ และปุ้ยฝากพี่ๆทุกท่านนะคะ ช่วยติดตามช่อง YouTube น้องปุ้ยแม่ค้ารถไถไว้ด้วย เพื่อติดตามรับชมการรีวิวรถไถอิเซกิมือสองอุปกรณ์ต่อพ่วงมือสองต่างๆนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ